เดี๋ยวพี่จะไปสรุปอัปเดตนี้กันนะครับ ว่าอัปเดต 4.0 หรืออัปเดต Dragon Ball ใน map Anime Crusader เนี่ยทำไมถึงเป็นอัปเดตที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สุดจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ร้านลิงกังบริการกิฟต์พาส Roblox ไม่ว่าจะเป็นรหัสไก่แวนการ์ด 99 คืน Anime Crusaders หรือ map อื่นๆ ก็มีให้เลือกมากมาย หรือบริการเติมเกมที่ใส่ใจลูกค้าดังลูกลิงในฝูง น้องๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนดูอีกครั้งด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับพี่จะมาอธิบายนะครับว่าทำไมอัปเดตนี้เนี่ยถึงเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็มีอะไรกันบ้างในอัปเดตนี้บ้างก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็สำหรับส่วนของหน้าอัปเดตหน้าล็อบบี้นี้ก่อนเลยก็จะมีในส่วนของอีเวนต์กับไกด์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ 2 อันนะครับตรงซ้ายมือนี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ตรงนี้เราก็จะเป็นไกด์ที่อยู่ตรงขวามือนี้ ส่วนของอีเวนต์ก่อนเลยนะครับอีเวนต์นะครับก็จะเป็น Path of Crusader นะครับตรงนี้ถ้านึกง่ายๆคล้ายๆกับตัวของ Event Calendar ใน map Anime Vanguards นั่นเองนะครับผมก็สำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะให้เราเนี่ยเคลียร์ raid ได้นะครับเคลียร์ Challenge เคลียร์ Legend Stage หรือว่าเคลียร์ Story Stage นะครับเพื่อที่จะเก็บตัวของ Event Token เพื่อเอา Event Token เนี่ยไปแลกในส่วน Reroll ได้ นิ้วได้Stat Cube ได้หรืออะไรได้นะครับผมแล้วก็แลกได้อย่างไม่จำกัดเลยก็จนกว่าที่จะอีเวนต์นั้นจะหมดไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของตัว Event Calendar ที่เป็นระบบใหม่เข้ามานะครับต่อไประบบต่อไปก็คือระบบไกด์หรือว่าเป็นระบบผู้เล่นมือใหม่นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับ quest ที่เรียกได้ว่ามือใหม่เนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมง่ายแบบง่ายมากเป็นจำนวนทั้งหมด 10 quest นะครับผมเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครอย่างฟินิกซ์นะครับผมที่มาจากเรื่องของ One Punch Man นั่นเอง ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสาย summon นะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่พี่บอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเล่นหรือเป็นผู้เล่นมือใหม่ แนะนำมากๆเลยที่จะให้ลง reroll เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนับว่าเป็น meta summon ณปัจจุบันเลยนะครับผมเก่งมากๆ เหมาะสมที่จะสุ่ม reroll ให้มันเลยใช้คำนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อไปเราจะมาในส่วนของตัว story นะครับ story สำหรับในส่วนของอัปเดตนี้ก็จะมีในส่วนของ story ใหม่ก็คือเป็น story ของ West City นะครับผมตรงนี้เราสามารถที่จะมาเล่นตรงนี้ได้นะครับผมนี่ก็จะเป็น Act 1 Act 2 Act 3 Act 4 Act 5 แล้วก็ Act 6 เมื่อเราถึง Act 6 แล้วนะครับ ตัวของ Act 6 เนี่ยเราสามารถที่จะหา Android 21 ได้นะครับผมก็เราเนี่ยสามารถที่จะหนีหาตัวนี้ได้เลยนะครับผมว่าจะเป็นด่าน normal หรือด่าน hard นะครับผมหาได้เหมือนกัน ข้อดีของตัวนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่ก็คือในส่วนของตัว Android 21 เนี่ยเขาเรียกว่าจะให้ Crusader มาเลย เพราะมันคือ passive ของนางนั่นเองนะครับผมอย่างที่ passive บอกไว้ว่า this unit always had a Crusader trait นะครับหรือว่า unit ตัวนี้จะมี Crusader trait ทุกครั้งที่ได้มานั่นเองนะครับผมนี่คือตัวละครที่บอกเลยว่า คือเป็นตัวที่ 2 ที่ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยควรจะล่าเลยนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของอัปเดตนี้เนี่ยมี unit ใหม่เพิ่มมาอีก 4 ตัวรวมจากเมื่อกี้ 2 ตัวเป็น 6 ตัวนะครับผมซึ่งอีก 3 ตัวก็จะอยู่ที่ตัวของหน้าตู้นั่นเองนะครับจะมีในส่วนของตัวเบจิต้านะครับผมแล้วก็จะมีตัวของโกคูแล้วก็มีทรังนั่นเองนะครับผมอันนี้คือ 3 ตัวละครที่อยู่ในตู้ Gem Banner นั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายจะอยู่ในส่วนของ raid ก็คือตัวของเซลล์นั่นเองนะครับ ถ้าเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็ดูที่ Core Arena นะครับนี่เราจะเจอในส่วนของตัวนี้เลย เซลล์จะ drop ที่มาจินบูด้วยนะครับ เป็น 1%แล้วก็เซลล์จะ drop ที่ด่าน Perfect ด้วย 2%นะครับผมก็จะมีความยากง่ายก็แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็อัตราการ drop ของเหรียญด้วยอะไรด้วยก็จะแตกต่างกันนะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของ EVO ต่างๆ ก็นี่เลยนะครับ ใน Core Arena ก็จะมีในส่วนของตัวของ EVO Cell ของ EVO Goku ของ EVO Vegeta และของ EVO Trunks นะครับ ในส่วนของตัวหมายเลข 21 นะครับ ไม่จำเป็นต้อง EVO นะครับผมอันนี้สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ถึงได้บอกนะว่าเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่ในส่วนของฟินิกเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดจะต้อง EVO ด้วยนะครับ เป็นตัวที่จำเป็นที่จะต้อง EVO นะครับผมนี่ฟินิกซ์อย่างนี้นะ นี่เลยนะครับ ซึ่งง่ายมากเก็บ takedown ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้หินค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแล้วก็ไม่มีของเฉพาะตัวที่ต้องใช้ด้วยนะครับสำหรับตัวของฟินิกโอเค แล้วก็ในส่วนของตัว unit ต่างๆ ก็พี่ได้ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็อัปเดตนี้ถ้าพี่แนะนำนะ เอาแบบแนะนำต่อให้พี่อยู่ในระดับที่พี่มองว่าพี่เป็น end game แล้วนะครับผมพี่ก็มองว่าฟินิกเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ Meta Summon แล้วก็ในส่วนของตัว 21 นี่ก็แนะนำว่าในโหมด casual นี่พี่มองว่าน่าสนใจ เพราะอะไรเพราะว่านางเนี่ยน่าจะเก่งอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเราได้ในส่วนของตัว Crusader มาโดยที่เราไม่ต้องสุ่มเลย ฉะนั้นใครที่มาเริ่มเล่นหรือว่าสายเก็บสะสม Crusader เนี่ยพี่ว่าตัวนี้ก็น่าสนใจน่าดูเลยนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวเบจิโต้นะครับเบจิต้ากับโกคูนะครับแล้วก็ผสมกันเป็นเบจิโต้ไม่จำเป็นต้องหา 0.1 คู่นะครับเพราะว่าตัว buff เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้คู่ร่วมกันได้นะครับหมายความว่าสมมุติว่าถ้าเราเอาเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวร่างต้นนะครับก็จะได้เป็น Crusader แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาโกคูตัวนี้เป็นร่างต้นก็จะได้เป็น Crusader ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเอาร่างไหนเป็นร่างหลักนั่นเองนะครับสมมุติว่าถ้าพี่มีโกคูเป็น Crusader อันนี้เป็น Radiant นะครับถ้าพี่ให้เบเป็นร่างต้นก็จะเป็น Radiant ถ้าสมมุติว่าพี่ใช้โกคูก็จะเป็น Crusader นะครับผมประมาณนี้วิธีการใช้งานเนาะก็หาตัวหลักที่เป็น Crusader แล้วกดรวมร่างจากตัวที่มี Crusader นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคน้อยๆในการเล่นตัวของเบจิโต้เนาะประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของอัปเดตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกันมากนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีวิวตัวละครจะค่อยๆทยอยมานะครับก็อย่าลืมฝากดูกันด้วยนะครับผมก็สำหรับอัพนี้มีโค้ดอีกใช่มีโค้ดอีก 150 reroll เดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ในใต้คอมเมนต์ครับสำหรับโค้ดใหม่โดยประมาณ 150 reroll นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ